วันอังคารที่ 24 มกราคม 2566 เวลา 11 นาฬิกา นายราชัน ซุ้นหั้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วย นายประทีป อุ่ยเจริญ ปลัดจังหวัดหนองคาย หัวหน้าสำนักงานจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่โครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาโมเดล ของนายสังวาลย์ พิมภาภรณ์ หมู่ 1 ตำบลคอกช้าง อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย เพื่อเยี่ยมชมพื้นที่แปลงตัวอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ 5D สบายดี ส่งเสริมการพัฒนาผลผลิตทางการเกษตร และสินค้าจังหวัดหนองคาย สู่มาตรฐานสากล โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การเยี่ยมชมแปลงตัวอย่าง โคกหนองนาโมเดล การปลูกต้นไม้ ต้นไม้ 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง และปลูกไม้ผลเพื่อเป็นที่ระลึกในการตรวจเยี่ยม โครงการบ้านพอเพียง ปลูกผักสวนครัว ด้านความมั่นคงทางอาหาร โมเดล 30 ตารางวา สาธิตโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน และร่วมชมรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทย โดยข้าราชการกลุ่มแม่บ้านจากอบต.บ้านฝาง อำนวยการโดยนางละออ เกศสานุชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฝาง และร่วมชมการแสดงยุทธวิธีการระงับเหตุผู้ป่วยจิตเวชด้วยไม้งาม กรณีผู้มีอาการทางจิตก่อความไม่สงบและความรุนแรงในพื้นที่ โดยการอำนวยการของว่าที่ร้อยตรีสุขุมดลโสพลนายอำเภอสระใครได้มอบหมายให้ชุดนาคาพิทักษ์รักประชา สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ 7 อำเภอสระใครและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบแสดงสาธิตยุทธวิธีการระงับเหตุผู้ป่วยจิตเวชตามนโยบายของรัฐบาลด้านภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย สอดคล้องกับยุทธวิธี 5D สงบเรียบร้อยดี Smart Safety Zone 4.0 การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดในพื้นที่ ขับเคลื่อน 10 Flagship to DOPA New Normal 2023 อำเภอมั่นคง สีขาว ปลอดยาเสพติด โดยมีว่าที่ร้อยตรีสุขุม ดลโสพล นายอำเภอ อำเภอสระใครปลัดอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมการต้อนรับผลการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สักไค .com รายงาน สนับสนุนข่าวโดยหจก.ราชามุ้งจีบ มุ้งจีบ มุ้งม้วน มุ้งลวด รางวัลระดับอาเซียน บริหารงานโดยคุณวิรยุทธ์ลูกอิน โทร 0811720320 แก้วเจริญการช่าง จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจร อิฐ หิน ดิน ทราย เหล็ก ปูน กระเบื้อง อุปกรณ์ไฟฟ้า สีทาบ้าน เสา ท่อ น้ำดื่มแพ็คบรรจุขวด และอื่นๆ อีกมากมาย มาที่นี่ครบจบในที่เดียว สาขาสระใครโทร 0862185194 น้ำดื่มกันตา น้ำดื่มของชาวสระใครสะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต บริหารงานโดยดร.เสน่ห์ สุวิธรรมมา พร้อมบริการจัดส่งในเขตพื้นที่อำเภอสระใครและพื้นที่ใกล้เคียง โทร 081-799-5713 เกิดที่สตูดิโอ รับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร 098-569-0026